ห้า ความจริงเกี่ยวกับการเรียนครูที่ม.รามคำแหง สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับริวที่ช่อง Papon ก็อย่างที่บอกไว้เลยนะครับว่าในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความจริงของการเรียนครูที่ม.รามนั่นเอง ส่วนจะมีเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังไปพร้อมกัน หนึ่ง หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตมีการสอบเข้าเรียน ซึ่งการสอบเข้าในครั้งนี้เขาจะเรียกว่าการทดสอบวัดแววความเป็นครูนั่นเองครับ และริวขอบอกไว้เลยว่าสำหรับคนที่มีจิตใจอยากจะเป็นคุณครูผู้สอนนั้นทำข้อสอบได้อย่างแน่นอนไม่ยากครับ สอง แต่งกายด้วยชุดนักศึกษา ใช่แล้วครับทุกคน เมื่อเราเป็นนักศึกษาแล้วเราจะต้องแต่งกายด้วยเครื่องแบบนักศึกษานั่นเอง โดยเฉพาะนักศึกษาครูเนี่ยนะครับจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนถูกต้องไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับการซื้อเครื่องแบบนักศึกษาเนี่ยเราสามารถไปซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยนะครับหรืออาจจะไปซื้อบริเวณใกล้ๆเคียงรอบๆมหาวิทยาลัยก็ได้ครับและเมื่อพูดถึงเครื่องแบบของนักศึกษาแล้วใช่ไหมครับทุกคน นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีเสื้อโปโลจากคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยมาจำหน่ายให้กับเพื่อนๆอีกด้วยนะฮะซึ่งเพื่อนๆสามารถไปซื้อได้ที่ตึกคณะศึกษาศาสตร์หรือตึก อี โอ บี ได้นั่นเอง สาม กิจกรรมของนักศึกษาครูเยอะมากซึ่งก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้เลยนะครับว่าระหว่างที่เราเป็นนักศึกษาครูที่ม.รามเนี่ยกิจกรรมความเป็นครูเยอะมากๆนะครับเราจะต้องมีสมุดบันทึกกิจกรรมความเป็นครูเก็บไว้เวลาเราทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาจดบันทึกไว้นะครับเสร็จแล้วก็ให้อาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นหรืออาจารย์ที่จัดกิจกรรมนั้นเซ็นรับรองให้กับเรานั่นเองแต่ถ้าเกิดเราไม่มีสมุดบันทึกกิจกรรมล่ะจะเป็นยังไงก็จะไม่สามารถออกฝึกสอนได้นั่นเองครับอันนี้สำคัญมากเลยความจริงข้อที่สี่เรานั้นสามารถเรียนครูจบได้ภายในสามปีครับทุกคน ว่ากันตามตรงนะครับจริงๆหลักสูตรครูแล้วเนี่ยก็เรียนได้กันทั้งหมดสี่ปีนั่นแหละครับเพื่อนๆแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราเรียนจบได้ไวขึ้นก็คือการลงทะเบียนเรียนนั่นเองแม้ว่าจะเป็นหนึ่งหกเจ็ดนะครับก็ลงไปเลยยี่สิบเอ็ดหน่วยกิตสองหกเจ็ดก็ลงไปยี่สิบเอ็ดหน่วยกิตต่อด้วยซัมเมอร์ครับซึ่งซัมเมอร์มอรามเนี่ยสามารถลงได้เก้าหน่วยกิตนะครับอ่ะเห็นไหมเนี่ยเราจะลงเก็บไปได้เยอะมากเลยใช่ไหมครับปีต่อไปเทอมต่อไปก็ทำแบบนี้นะครับก็จะสามารถเรียนจบได้ภายในสามปีครับแต่มีข้อแม้ว่าถ้าเกิดเราตกสักวิชาหนึ่ง สอง สามวิชาระยะเวลาการจบเนี่ยก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับอืม ห้า ฝึกสอนเป็นระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษาใช่แล้วครับทุกคนฟังไม่ผิดอย่างแน่นอนที่คณะศึกษาศาสตร์ม.รามเนี่ยฝึกสอนเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเอาไปเลยจุกจุก <laughs> และจากที่ไปสอบถามเพื่อนๆหลายๆมอเนาะที่เขาฝึกสอนมาเนี่ยเขาจะบอกว่าฝึกสอนแค่หนึ่งเทอมเท่านั้นไม่ได้ฝึกสอนหนึ่งปีเหมือนรามนะอืมอ่ะขอแถมให้สำหรับการสอบใบประกอบวิชาชีพครูเนาะเพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่เพจคณะศึกษาศาสตร์ได้เลยนะครับซึ่งทางครุสภาเนี่ยเขาจะประกาศเป็นระยะระยะเนาะเราก็คอยติดตามข่าวสารหรือสอบถามกับทางอาจารย์ก็ได้นะครับ
และในช่วงนี้
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ได้เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่
ในระดับชั้นปริญญาตรี
ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยส่วนกลางเปิดด้วยกันถึง เก้า คณะเลยทีเดียว ได้แก่คณะนิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ คณะสื่อสารมวลชน และคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับในส่วนภูมิภาคนั้นก็จะเปิดรับด้วยกันทั้งหมด สี่ คณะ ได้แก่คณะนิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการ คณะนิเทศศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์และสื่อดิจิทัล และคณะรัฐศาสตร์ในสาขาวิชาเอกบริหารรัฐกิจ โดยผู้ที่สนใจเข้าศึกษาสามารถสมัครได้ สาม ช่องทาง ได้แก่รับสมัครทางอินเทอร์เน็ต รับสมัครทางไปรษณีย์ หรือสมัครด้วยตนเองที่มหาวิทยาลัยส่วนกลาง และสาขาวิทยาบริการทั้ง ยี่สิบสาม จังหวัดครับ สำหรับลิงก์การสมัครทางอินเทอร์เน็ตนั้นจะอยู่ใต้คำบรรยายของคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถจิ้มได้เลยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ความจริงเกี่ยวกับการเรียนครูที่ม.รามคำแหง หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าเกิดมีใครสงสัยอะไรก็มาคอมเมนต์ถามได้เลยนะ สุดท้ายนี้มาร่วมกันสร้างตนสร้างอนาคตที่รามคำแหงด้วยกันนะครับ